ดวงชะตาลัคนาราศีตุลประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งความรุ่งโรจน์ทุกสถานด้วยแรงบุญหนุนนำให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทุกประการฟันธงครับ ราศีตุลดวงดีมาหลายปีแล้วนะ และจะดีมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคมปีที่ผ่านมารู้สึกไหมงานเยอะเงินมากอ่ะ ยกเว้นคนงอมืองอเท้าคนไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศลรอฟ้ารอดินไม่มีหรอกมาจากไหนมาจากบุญการงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีตุลมีโอกาสขยับขยายดารานักแสดงเป็นดาวจรัสฟ้าเจิดจรัสกลับมาดังอีกครั้งถ้ามีธุรกิจส่วนตัวก็ขยับขยายเจริญก้าวหน้าซื้อง่ายขายคล่องลูกค้าเต็มพรึบค้าขายดีมีกำไรไม่ขาดทุนพอกพูนร่ำรวยฟันธง จะมีโอกาส ที่โดดเด่นเพราะดาวราหูยกไปเป็นอริได้ขันธพลงานเยอะตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นไปเก้ามกราคมรุ่งโรจน์โดดเด่นฟันธง เรื่องการเงินปีนี้ชาวราศีตุลจะมีโอกาสร่ำรวยหมดหนี้หมดสินฟันธง โดยเฉพาะตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งโชคเป็นดาวแห่งบุญเล็งเรือนการเงิน แปลว่าจะมีเงินเป็นก่อเป็นกรรมได้เงินมาก็จะทำให้ใช้หนี้สินไปแล้วก็สะสมพอกพูนโดยที่ใครไม่รู้และประกอบกับดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริอริเป็นมรณะศัตรูแพ้ภัยนะศัตรูแพ้ภัยอุปสรรคหมดสิ้นสุดท้ายเป็นหนทางไปสู่ความรวยในทุกหนทางจากนี้เป็นต้นไปฟันธง เรื่องความรักและครอบครัวใครที่มีปัญหากับความรักไม่จบไม่สิ้นคุณจบสิ้นแล้วตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาที่ผ่านมารู้ยังต้องรู้แล้วนะใครที่เป็นโสดคุณมีโอกาสเจอคู่แท้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนปีที่แล้วถึง สามสิบ เมษายนปีนี้หาให้เจอ หากันให้เจอจะเป็นคู่แท้ที่ช่วยเกื้อกูลกิจบำรุงหัวจิตหัวใจให้สมหวัง จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสนับสนุนเรื่องการงานและการเงินฟันธง แต่ถ้าเกิดหลัง สามสิบ เมษายนไปแล้วถ้ามีคู่จะมีแบบซ่อนลับซ่อนเร้นอย่าให้ใครรู้สุขภาพและอุบัติเหตุไม่น่าเป็นห่วงครับ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งหลัง สามสิบ เมษายนคุณไป check up ร่างกายระวังเรื่อง การวินิจฉัยผิดพลาดทางการแพทย์ ถ้าตรวจเจอโรคอะไร ให้หาหนทางรักษาหรือตรวจซ้ำอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับแต่ต้องระวังโรคหนึ่งคือโรคลมนะโรคลมลมในกระเพาะโรคกรดไหลย้อนกลับเนี่ยต้องระวังไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนศาลพระหลักเมืองครับไหว้พระเศรษฐีนวโกฏกรุงเทพยอดภูเขาทองมี ภาคเหนือวัดบ้านเด่นจังหวัดเชียงใหม่วิรูปักโขหนึ่งเดียวเป็นอธิบดีนคราชเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติอยู่ที่ลานเทพวัดเจ้าอามไหว้ไฉสิงเอี้ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภและเงินตราท้าวเวสสุวรรณหาอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีมาติดตัวประจำตนแล้วต้องมี สุดยอดสีพึ่งฟันธงเจ้าสัวยุคเก้าสีปาก เจรจา ในการทำกิจใดๆรับรองเป็นเศรษฐีนี่คือมหามงคลหนุนเสริมเปิดเกื้อกูลกิจชีวิตรุ่งโรจน์สำหรับชาวราศีตุลฟันธงครับ